โรงเรียนบ้านเหล่าหมี ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีเขตพื้นที่บริการสองหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านเหล่าหมีหมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่สอง ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คติพจน์ของโรงเรียน รู้หน้าที่ รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีฟ้าแดง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รักผ้าไทย ใส่ใจความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสถานศึกษา สืบสานศิลปวัฒนธรรม รักผ้าไทย ใส่ใจความพอเพียง จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บริหารร่วมสร้างสรรค์ สัมพันธ์ชุมชน ประสิทธิผลหลักสูตรสถานศึกษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น รายงานการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับการศึกษาปฐมวัย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนบ้านเหล่าหมีจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการปฐมวัย ตามวิสัยทัศน์ระดับชั้นปฐมวัย คือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กปฐมวัยทุกคนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมตามวัย มีระเบียบวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ทำกิจกรรมประจำวันได้ด้วยตนเอง ทำกิจกรรมอย่างมีความสุข และปลอดภัย โดยครูจัดกิจกรรมสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น ผู้บริหารมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุน การจัดการศึกษาให้มีมาตรฐานโดยการมีส่วนร่วมระหว่างสถานศึกษา
สี่เหลี่ยมล่ะ ถ้ามาหันหันหัน
บ้าน และชุมชน โดยมีเอกลักษณ์ รักและสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย และอัตลักษณ์ รักผ้าไทยใส่ใจความพอเพียง ผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โรงเรียนบ้านเหล่าหมี มุ่งพัฒนาเด็กปฐมวัยให้มีความพร้อม ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ในการประกวดแข่งขันกิจกรรมการแข่งขัน ปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านเหล่าหมี มุ่งพัฒนากระบวนการบริหารและการจัดการระดับปฐมวัย ให้ครอบคลุมด้านวิชาการ ด้านครู บุคลากร ด้านข้อมูลสารสนเทศ สภาพแวดล้อม และสื่อเพื่อการเรียนรู้ และระบบประกันคุณภาพภายใน โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีความเชี่ยวชาญในการจัดประสบการณ์ ได้รับคัดเลือกเป็นวิทยากร ในการฝึกอบรมและเป็นคณะกรรมการ การประเมินในระดับปฐมวัย มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูปฐมวัยโรงเรียนบ้านเหล่าหมี พัฒนาการจัดประสบการณ์ ให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุล เล่นและลงมือกระทำผ่านประสาทสัมผัส โดยการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จนเป็นแบบอย่างที่ดี ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดทำโครงงาน ตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน จุดเน้น พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานของสถานศึกษา โดยการกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายตามประเด็นพิจารณา ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน จากการดำเนินงานตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งผลให้คุณภาพผู้เรียนสูงกว่าค่าเป้าหมาย โดยผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียนได้เหมาะสมกับระดับชั้น สามารถใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ทำให้มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพเป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด โดยภาพรวม ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสามหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม และผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ห้า ปีต่อเนื่อง และผู้เรียนรายเด็กชายพิทยพงศ์ศรีอาจ มีผลคะแนนรายวิชาภาษาอังกฤษเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการดำเนินงานตามมาตรฐานด้านผู้เรียนดังกล่าว ทำให้โรงเรียนได้วิธีการ แนวทาง แบบอย่าง และวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง แบบรายงาน Stress Free and Super Fun with ASEAN Package ลำดับที่สอง แบบรายงานการยกผลสัมฤทธิ์ โอ เน็ต Level Up สี่ กลุ่มสาระหลัก ลำดับที่สาม แบบรายงาน ห้า แอล Smart Kid Model ลำดับที่สี่ การนำเสนอการพัฒนานวัตกรรมตามบันได ห้า ขั้น โดยกระบวนการ พี แอล ซี ได้ระดับยอดเยี่ยม ลำดับที่ห้า การพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่านรายวิชาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เป็นต้น สรุปผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีผลการประเมินด้วยคะแนนร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ระดับคุณภาพดีเลิศ สูงกว่าค่าเป้าหมาย มาตรฐานที่สอง ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ จุดเน้น พัฒนาประสิทธิภาพระบบการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านเหล่าหมี ได้จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการ เพื่อเป็นเครื่องมือ และแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของระบบการบริหารและการจัดการศึกษา โดยดำเนินงานตามโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างครอบคลุมทุกประเด็น ได้แก่ ดำเนินการกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ประเมินคุณภาพ และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง ดำเนินงานตามโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถทางวิชาชีพ พัฒนางานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน พัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และดำเนินงานตามโครงการบริหารงานงบประมาณอย่างมีคุณภาพ โครงการจัดการศึกษาแบบชุมชนมีส่วนร่วม โครงการจัดสภาพแวดล้อมและการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สรุปผลการพัฒนากระบวนการบริหารและจัดการ มีผลการประเมินด้วยคะแนนเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดสาม อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม สูงกว่าค่าเป้าหมาย จากการดำเนินงานตามมาตรฐานที่สอง โดยภาพรวมส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง สถานศึกษาคุณภาพ ด้านการจัดระบบประกันคุณภาพสถานศึกษาดีเด่น ลำดับที่สอง รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ห้า ปีต่อเนื่อง ลำดับที่สาม รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา คุณภาพด้านการส่งเสริมสนับสนุน และขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริต ลำดับที่สี่ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพ ด้านการจัดระบบนิเทศภายในสถานศึกษา ลำดับที่ห้า รางวัลสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา และส่งผลให้สถานศึกษามีนวัตกรรมรูปแบบการดำเนินงานเป็นของตนเองได้แก่ หนึ่ง หนึ่ง โรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ห้า แอล Smart Kids Model สอง นวัตกรรม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ เหล่าหมีโอช็อป เหล่าหมี One School One Product มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จุดเน้น พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามมาตรฐานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าหมี ดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ การเรียนรู้ และใช้แผนปฏิบัติการเป็นเครื่องมือและแนวทางในการปฏิบัติงานของบุคลากร เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และตัวชี้วัดความสำเร็จที่สอดคล้องกับมาตรฐานที่สามดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาประสิทธิภาพกระบวนการบริหารและการจัดการ กิจกรรมพัฒนางานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน กิจกรรมพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ สอง โครงการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กิจกรรมการประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน กิจกรรมการนิเทศภายใน ตรวจเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศการจัดการเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ สาม โครงการพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาตามนโยบายจุดเน้น สิบห้า ปีเรียนฟรี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ค่ายวิชาการ คุณธรรม ลูกเสือ เนตรนารี ทัศนศึกษา และบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดหาหนังสือแบบเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม โดยครูมีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด และปฏิบัติจริง ครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการผู้เรียนเชิงบวก โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ครูมีการตรวจสอบ และประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้เครื่องมือ และวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับมาตรฐานตัวชี้วัด มีการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนและผู้ปกครอง เพื่อนำผลไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนบ้านเหล่าหมี มีนวัตกรรม รูปแบบการนิเทศภายในเชิงรุก สาม แอล โมเดล ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ใช้นิเทศการจัดการเรียนการสอนเป็นของตัวเอง โดยมีกระบวนการ สาม ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การนิเทศก่อนการจัดการเรียนรู้ เหล่าหมี before ขั้นตอนที่ สอง การนิเทศระหว่างการจัดการเรียนรู้ เหล่าหมี doing ขั้นตอนที่ สาม การนิเทศหลังการจัดการเรียนรู้ เหล่าหมี after ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเหล่าหมีได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีรูปแบบการนิเทศภายในเชิงรุก สาม แอล โมเดล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และด้วยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไข้หวัดโคโรนา โควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ โรงเรียนบ้านเหล่าหมีได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยการใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อการจัดการเรียนการสอน ผ่าน ดี แอล ที วี การใช้โปรแกรม โอ บี เอส Google Meet ไลน์ Meeting และ Google Classroom เป็นต้น จึงส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณหลายรางวัล ทำให้ได้มีโอกาสไปนำเสนอวิธีปฏิบัติที่ดี ด้านการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ กลุ่มสาระหลัก การนำเสนอ Best Practice ชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียงสู่วิถีสุจริต มีนวัตกรรมหนังสือส่งเสริมการอ่านภาษาอังกฤษชุด My District ดอนตาล จำนวน แปด เล่ม นวัตกรรมหนังสืออ่านเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์ ชุด ทับทิมแอนด์เดอะแก๊ง จำนวน ห้า เล่ม โดยภาพรวมสรุปมาตรฐานที่ สาม มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนบ้านเหล่าหมี ส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างรอบด้าน และสมดุล พัฒนาการจัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นโรงเรียนแห่งความสุข
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับนักแสดงของเรา
บุคลากรมีคุณภาพ รักษามาตรฐาน รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ โดยการมีส่วนร่วมและสนับสนุนของหน่วยงานต่างๆ ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน